สวัสดีครับพี่น้องพาพี่น้องมาชม พระสวยๆครับองค์นี้เป็นพระผงสุพรรณยอดโถนะพี่น้องครับ พระเนื้อชินที่สวยที่สุดเลยองค์นี้คมชัดมากๆเลย นี่ครับ ถ้าเราจะดูพระที่คมชัด นะฮะในพระผงสุพรรณหน้าแก่ก็คงจะเป็นองค์นี้แหละครับ เนื้อโลหะนี่จะเก็บความคมชัดไว้ได้มากกว่าเนื้อดินนะพี่น้องเห็นไหมครับ คมชัดนะฮะลักษณะของ อ่าเรียกว่าอะไรนะฮะ เกศเนี่ยนะฮะก็สวยนะฮะ หน้าผากสวยตาคมชัดทั้งสองข้างเลยจมูกนะฮะ หูเหอโอ้โห อลังการมากเห็นไหมครับ นี่ครับหน้าอก นะฮะแขนขวา เห็นไหมครับ หัวแม่โป้ง แขนซ้าย แม้แต่ตำหนิเห็นไหมครับจะมีเป็นจุดหรือแม้แต่ ลักษณะฝ่ามือนะฮะจะงอยลงมานี้ ท่อนนี้ติดบางเบาเห็นไหมครับ โอ้โหนี่มันสุดยอดของผงสุพรรณหน้าแก่เลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะครู่เราจะพาพี่น้องลงกล้องดูเห็นไหมครับ เป็นพระเนื้อชินครับ พบอยู่ในโถที่ยอดพระปราง เพราะฉะนั้นหลังก็จะเป็นหลังลายผ้าเห็นไหมครับ ร่องรอยของความเก่า นะครับ สนิมขุมสนิมตีนกานะครับเห็นไหมครับการกัดของสนิมต่างๆนี่ครับ สวยเหลือเกินพี่น้องที่รักครับงดงามมาก พิมพ์คมชัดมากเลยครับขนาดเดียวกันเลยนะกับพระผงสุพรรณหน้าแก่นะฮะ เดี๋ยวมาลองลงกล้องดูว่าความสวยเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ เห็นไหมครับ ตามซอกตามอะไรต่างๆเราจะเห็นโอ้โห ความงดงามนะ ของแม่พิมพ์นะ ของโลหะนะครับที่ผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปีนะพี่น้องครับ เห็นไหมครับลักษณะของการกัดการก่อนของสนิม ในเนื้อพระนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ งดงามมาก ปรากฏลักษณะของเม็ดผดด้วยครับพี่น้องครับเห็นไหมครับเป็นลักษณะเม็ดผด แสดงถึงความเก่าเห็นไหมฮะสวยงามมากๆเลย โลหะเก่าได้อายุนะครับเห็นไหมครับเนี่ย สวยงามมากพิมพ์ทรงนั้นงดงามจริงๆครับ สวย สวยจริงๆครับ ขอบเขิบการกัดของโลหะ ของสนิม เห็นไหมครับหลังลายผ้าก็สวยเห็นไหมครับ ด้านหลังนั้นโอ้โห งดงาม ความเก่า สวยจริงๆครับดูแล้วเนียนตา นะฮะสวยงามมากๆนี่นะครับ เป็นพระที่หายากสุดๆอีกชนิดหนึ่งนะครับผงสุพรรณยอดโถ นี่ครับงดงามมากเลย สวยมากพี่น้องที่รักครับ